แม่ชื่อนุ้ยค่ะ แม่ชื่อนุ้ยค่ะ <laughs> แม่ชื่อตุ้ยนุ้ยค่ะ หนูชื่อหมูฝอยค่ะเอาหมูฝอยรายงานตัวก่อน หมูฝอยค่ะ หนูชื่อหมูฝอยนะคะ
น้องอยากหยอกได้ค่ะ หืม เออล้อหน้ามันบ่ไปล้อหน้ามันบ่หมุนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนามาอัปเดตนะคะว่า วันนี้มาขนดินนะคะ น้องเอิร์ธก็ วิ่งดินอยู่หมู่บ้านใกล้ๆนะคะ ได้สี่ห้าวันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็กลับมาวิ่งที่บ้านลำนางรองนะคะ บ้านตัวเองนะคะ หมู่บ้านตัวเอง พอดีมาได้บ่ออยู่ในหมู่บ้านตัวเองด้วย แล้วก็ส่วนเทตรงนี้ก็จะเป็นที่สวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนยายเนาะ รจนาก็เป็นคนดูแลต่อนะคะ แต่ว่าต้นทุเรียนไม่ไม่เหลือหรอกค่ะ ตายหมดแล้ว เหลืออยู่แค่ต้นเดียวเองค่ะ เพราะว่ามันแล้งตาย อันนี้รจนาก็มาเทดินทำให้มันเป็นที่สูงค่ะ เพราะว่า มันเป็นที่นานะคะ เดิมที แล้วก็มาเทให้มันเป็นที่สวนค่ะ ของรจนาลงตรงนี้ห้าสิบเที่ยวนะคะ แล้วก็วิ่งลงในบ้านค่ะ วันนี้วิ่งลงในบ้านทั้งวัน แล้วก็ตอนเย็นก็เลยมาลง ตรงที่นาของตัวเองนะคะ วิ่งในบ้านก็วิ่งเข้าในหมู่บ้านค่ะ รจนาก็เป็นนายหน้านะคะ เป็นคนโบกรถแล้วก็พาเขาไปเทตรงบ้านนั้นบ้านนี้นะคะ พี่นายก็จะ ขับรถไถค่ะ ทำทางให้รถดำ น้องเอิร์ธก็ขับหกล้อนะคะ น้องเอิร์ธก็วิ่งงานปกติค่ะ ดื้อ อันนี้ดื้อวิ่งมาได้ค่ะ เพราะว่าจากโคกหนองนามาสวนทุเรียนยายก็ประมาณสัก กิโลกว่าๆค่ะ ประมาณนี้ รจนาก็ขับมอไซค์ค่ะ ทักทายหน่อย ถ่ายคลิปดิถ่ายจักหานาทีนี่แหละ เพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายไงเจ้าของกระโบกรถก็บ่มีไผถือกล่องให้เนาะ ถ่ายรถ
สวัสดีครับ
ถ่ายรถก็บ่ได้ถ่ายเลย <laughs> หัวแต่ถ่ายนี่
ยังไม่มีเวลา ไม่มีเวลาถึงบินโดรนเลย
อืม
<laughs> บินโดรนก็ยังไม่มีเวลา
<laughs>
เออ
รจนาก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าถ้ารถมาเราก็โบกรถให้เทตรงนั้นตรงนี้แจกตั๋วเขา
อืม
พอรถไปแล้วว่างก็
อันนี้วิ่ง แล่นไกลๆเนาะแล่นไกลๆก็เลยแล่นคำได้
อ๋ออันนี้อันนี้
อยู่ข้างนอกทุก
อันนี้ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ
เขาว่าเลิกหกโมง
อืม <laughs>
<laughs> หกโมงมืดเลยเนาะ
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว
เออไก่มืดแล้วนี่แล่นคนละเที่ยวสองเที่ยวกันนะแก
ใช่
เศร้าหรอก
เขานอนบอกันตีมาเนี่ย
นอนบอ
อืม
เออต้องมานอนน้ำเขาเนี่ย คนนอนหน่อย
อ๋อ โอเค งงยังคักเลย งงงงอะไรวะ ที่แรกตกใจ ฮะ อะไรล่ะลูกหืที่แรกตกใจ <laughs> ตกใจงงว่าน้ำเป็นอีหยัง ที่นี่เริ่มรู้แล้วว่าเราโยน ที่แรกตกใจกลัว โยนไปสะดุ้ง <laughs> นั่น อะไรลูก ไหน อะไรวะ อะไรลูก
พากันเล่นอิหยังกัน <laughs>
หรือมันงง มันหมักเบิง นี่
อืม
มันหมักเบิง
เปื้อนเบิดน่ะดื้อน่ะหรือไปแหย่
เบียร์ นั่งแง่เฮ้แม่โยนให้ดูใหม่อีกอะ
อืมมักนั่งแหย่
นั่น งง เราสามารถยกบ้านตรงนี้ อุ้ยแต่ว่าเขาเผาแกบ
เขาเผาไอ้ไล่ยุงให้งัว ทางพู้นคอกงัว
แล้วเราไปยกบ้านอยู่ตรงคุณนี่โว้ยบ่ได้ดอกอุดสวน
อืม
ตรงนี้ก็งามอยู่ตรงกลางพอดี
อูฐควร
แต่มันก็อยู่ติดทางแฮง
เออ
ถ้าติดทางเยอะมันก็จะฝุ่นเนาะ
ยกให้ไผอยู่ <laughs>
คิดไว้เฉยๆ
เออ
ยกไว้เป็นบ้านตากอากาศไง แล้วก็เก็บค่าเช่าไง
อืม
อืม ใครจะมาพักอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้
ดื้อยังงงบ่เซาอยู่
งง เอาอีก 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 ค่ำแล้ว
สงสัยเขาจอดแล้วมั้ง
สงสัยจะจอดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
อืม
ค่ำละ เดี๋ยวรจนาก็จะเตรียมตัวกลับไปทำกับข้าว น้องเอิร์ธน่าจะได้นอนบ่อนะคะ
เออกลับไปอาบน้ำก่อน
โอเคค่ะ วันนี้ยังไงรจนาก็ต้องขอลาทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้มีโอกาสรจนาจะไปนอนกระท่อม ไปเฝ้าดูหมูป่าอีกค่ะ รอบนี้ถ้าออกมากลางวันก็จะ เอาโดรนไปด้วยนะ ไปบินดูใกล้ๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสน่าจะเทดินเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกสัก สามสี่ วันค่ะ รจนาก็จะพาไปนอนกระท่อมกับบรรยากาศหนาวๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้รจนากับพี่นายต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ